เมื่อทางร้านเห็นว่าเราไอนะคะ น้ำมะนาวต้องเข้าแล้ว น่ารักมาก ทางร้านมีอาหารให้น้องปลาด้วยนะคะ ร้านนี้นะคะ ทุกคนไม่เคยผิดหวังจริงๆนะคะ ต้องมีของ ติดไม้ติดมือกลับบ้านไป มะรุมเรากินจนเหลือแค่นี้แล้วนะคะเหลือไม่กี่ฝักมะรุมต้นนี้อร่อยมาก และนี่นะคะ ใครกินเป็นบ้างคะ เม้นบอกมาหน่อยนะ นี่คือการมากินร้านกาแฟ ร้านนี้นะคะทุกคน จะต้องได้ของติดไม้ติดมือกลับไป พี่แมวแกน่ารักมากๆนะคะ มาทีไรก็ต้องหาอะไรให้ตลอดเลย เดี๋ยวจะไปบ่นนะ คนที่เคยกิน ฝากเม้นต์มาด้วยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง เขาเรียกน้อยโหน่งเนาะใช่ไหม อันนี้คือนก กระรอก มันกินไปบางส่วนแล้ว แล้วก็บ้านใครมีบ้างเนาะแบบนี้ กาแฟยังไม่ได้กินเลยนะ <laughs> กาแฟยังไม่ได้กินเลย แต่ว่าของ เต็มไม้เต็มมือแล้ว แล้วก็นี่นะคะ เขาเตรียมถุงมาให้อย่างดี <laughs> วันนี้แดดดีมากนะคะ แต่ว่าอากาศก็เย็นสบาย